เอา ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆช่วยด้วยใส่ดีๆ ใส่ขึ้นมาดีๆ ฮิปฮอปน้อย เต้นเร็วแฟนหนูคอพับ พับพับพับ อู้เท่จังเลย
โอเค
หมวกอะหมวกอะ
รองเท้า
ใส่รองเท้าเอาใส่ ใส่หมวกไหม
หมวก
เดี๋ยวมันร้อน
หมวกมานะ
อู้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 เท่มาก